ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่
フクロウのお店ค่ะ
ร้านนกฮูกนะคะ
ใช่นกฮูก
ก็เป็นร้านที่เราสามารถที่จะแบบไปเล่นกับนกฮูกได้นะแตะเนื้อต้องตัวมันได้ถ่ายรูปกับมันได้
ややった
คาซุมิจังชอบชอบนกฮูกไหม
ーค่ะ ชอบนกฮูกค่ะน่ารักมา
ไม่อันตรายเหรอ
ก ไม่อันตรายค่ะไม่อันตรายใช่
มันไม่ทำร้าย เหรอ งั้นเดี๋ยวเข้าไปเลยดีกว่าตื่นเต้นอยากรู้
โอเค ตื่นเต้นตื่นเต้น
โอเค
โอ
ข้างหน้าร้านของเต็มเลยเนาะตุ๊กตา
้ เย
น่ารักก็น่ารักมากเลยอะไรคะเนี่ย
้ น่ารักมา
มีอะไรแนะนำไหมคาซึมิจัง
กอ๋อ คาซุมิอยากได้อันนี้
อันนี้อะไรคะ
開運のお守り
เป็นเครื่องรางนะคะ นกฮูก
อืม
นกฮูกภาษาญี่ปุ่นพูดว่า
フクロウค่ะ
คุโดะนะคะ
フクロウ
คือคนญี่ปุ่นเขาเชื่อว่านกฮูกเนี่ยมันเป็นเครื่องหมายเป็นสัญลักษณ์ของสติปัญญาและความโชคดี
โชคดีมากใช่
เพราะอะไรรู้ไหม ฟุกุใช่ไหม
福ใช่福คือโชคดี
โชคดีนะ โรก็คือไม่มีความหมายเป็นแบบว่าชื่อเหมือนอิจิโร่นิโร่อะไรเงี้ยเหมือนว่าชื่อเด็กผู้ชายเนาะหรือมีความหมายหนึ่งก็ได้คือคุโร่ใช่ไหมฝึกก็คือแปลว่าไม่
อืม อืม ใช่
คุโรแปลว่าลำบาก
ไม่ลำบาก
รวมกันก็เลยแปลว่าไม่ลำบาก
ไม่ลำบากดี
<laughs>
สำหรับสาวกคนรักนกฮูกขอบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะนอกจากจะมีของกระจุกกระจิกน่ารักที่เป็นลายนกฮูกแล้ว ที่นี่ยังมีนกฮูกมากกว่า สิบ ตัวให้เราได้เข้าไปสัมผัสใกล้ชิดแบบถึงเนื้อถึงตัวกันอีกด้วยค่ะ จะน่ารักขนาดไหนไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
โอ้ มาแล้ว すいません。こんにちは。
はい、いらっしゃいませ。こんにちは。
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะเป็นสตาฟของที่นี่นะคะかわいいですね
ここに何種類いるんですか？
今はじゅうなな種類いますね。
โอ้สิบเจ็ดชนิดนะคะอยู่ที่นี่นะคะ สุดยอดเลย
あー、性格とか全部違うんです
全部違います。同じ種類でもあのその子によって全く違いますね。
โอ้ก็บอกว่านิสัยนะคะ ลักษณะบุคลิกนี่ก็ไม่เหมือนกันแต่ละตัวก็ต่างกันออกไป โอ้
で、撫でるときは手の反対、手の甲で触りますので。
อ่าจ้ะคาซิมิจังสักทีนี้
はい。
ここですか？
そこです。
นี่ต้องเวลาเราลูบใช่ไหมเราต้องใช้หลังมือนะคะ
どこどこ触ればいいです
頭のあたりから後ろまで触れます。
か？
นะคะ เราจะลูบข้างบนนะคะ
ああ、本当だ。
นี่คือออกมาอยู่ข้างนอกไม่กี่โอเคนะลองนะอย่างนี้ใช่ไหมคะเทหนูแล้วですね大丈夫かな
ใช่ใช่ ได้
มองมือใหญ่เลยอ่ะ触っても大丈夫ですか
どうぞ。
อ๋อ
อ่ะเริ่มชินแล้วเริ่มชินนะคะ
น่ากินมากไม่ใช่
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โดนเมินโดนこの子が一番ちっちゃいんですけど、
うん。
はい。
え、何歳ですか？
この子もいっさいですね。
いっさい。
อ๋อ
หนึ่งขวบนะคะหนึ่งขวบจะも
อืม
だってても
เอ๊ะ
大丈夫ですよ。
ลองดูนะคะลองไหมคาซุมิลองดู
ใช่ วิวิお邪魔します。かわいい。ずっと触ってたい。
เน่อยากจะแบบรูปเรื่อยๆไอตัวนี้มองใหญ่เลยตัวนี้มองแบบว่า
おおお。
มองกับพริบตาข้างหนึ่งด้วยนะวิง
え、ここではどんなことをさせてくれるんですか？どんなことができるんですか？
ここではあのさっきみたいに触るのももちろんですし、手とか肩とか頭に乗せてあの
えー、乗せてほしい。
<laughs> 乗せてみますか？
はい
オーケー です。どの子もいけますけども、どの子乗せてみましょ
えー、か、かわ、まず可愛い子がいいな。
う。はい。
この子がいいな。
この子乗せてみますか？
この子がいいな。
じゃあね。
手と肩と頭、どこに乗せてみましょうか？
あ、肩がいい。
肩でオーケー です。はい。この子がスピックスコノハズクのコロンちゃんと
肩。
コロン
ชื่อโกลอน
言います。
ちゃん。
จังนะค
では
コ
ะ
左手を上げてください。紐を
ロンちゃん。
อันนี้แล้วก็จับเราก็จับเชือกตรงนี้
巻きますね。
おー。
ด้วยนะคะ
はい、ぐっと握っていただいて、この辺りで持っててください。コロンちゃん前向けるかな。
แล้วก็กำ
コロンちゃん、
いい子。
โอ้น่ารัก
目が、カメラこっちだよ。はい、ポーズ。モデルになって。
なんであの手袋をしなきゃいけないんですか？
一回も見てくれない。あ、あの素手でもね、あの爪丸めてるので大丈夫なんですけども、あの安全のため、念のためです。
あ、はい。念のためですね。
はい。
ก็คือเผื่อไว้จริงๆแล้วมันไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเขาแบบ
で、
ทำให้เหลาเล็บแล้วไม่แหลม
紐巻きますね。<laughs>
เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรแต่เผื่อไว้ก็เลย
あไม่เหรอ
ญี่ปุ่นสมกับที่เป็นญี่ปุ่นจริงๆนะคะ คือเขาก็จะแบบว่าเผื่อไว้
はい、近づけてみますよ。
เย้
オッケー、ウリちゃんと言います。
うりちゃんかわいい
オッケー、オッケー。
นะคะ ตอนนี้คนหัวแล้ว คือไม่กลัวนะ
よいしょ。
ไม่กลัวแต่กลัวอย่างเดียวกลัวมันกลัวมันอึใส่หัว
โอ้ โอ้พี่มันสุดยอด
オッケー、here.
เจ็บไหม
ไม่เจ็บเลย
อ่ะไม่เจ็บเหรอ
ตลกมากอ่ะ
อ๋อ น่ารักค่ะอ๋อ
น่ารักมากเลย คือจริงๆนะ คือแบบว่าไม่กลัวอะไรเลย กลัวมันแค่อึใส่หัวเท่านั้นเองอ่ะ
今、今、กินผมปีใหม่อ๋อน่ะอร่อยไหม
ไม่ กินไม่เป็นไรแต่อย่าอึนะ ขอร้อง แล้วคือคนญี่ปุ่นเขาเชื่อว่าอะไรคะ อึก็คือโชคดี
うん、運がつく。
เพราะว่าคำว่าภาษาญี่ปุ่นคำว่าอึอย่างเงี้ยมันพูดว่าภาษาญี่ปุ่นพูดว่า
ใช่ うんふん
ฮึ่ง
ふん
ฮึ่งนะแล้วก็คือมันสำเนียงคล้ายกับคำว่าโชคดีคืออึ้ง
うん
ใช่ไหมก็เลยเหมือนโชคดี ถ้าเกิดใครโดนนกขี้ใส่หัวใช่ไหมเขาก็ยังไม่ล้าง
อืม
ไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนแล้วค่อยล้าง
ใช่
แต่พี่ไม่เป็นไรอ่ะพี่คงล้างเลย เป็นเพื่อนกันนะคะ
ตกใจมากอ๋อ一番高い袋を教えてください。
一番高いのはこのお店ではこのウリちゃんが一番
อ๋อ ตัวนี้อุริ
ウリ
高いです。
จังคือแพงที่สุดหนักแล้วเริ่มหนัก
ちゃん。อ๋อ
เท่าไหร่คะ
いくらですか？
この子で今ななじゅうごまん円。
อ๋อใช่เพราะว่าแพงมาก
ななじゅうごまんโอ้ โห ประมาณเจ็ดแสนห้าหมื่นเยน
<laughs> ใหญ่มาก อืม
หรือประมาณสักสองสามแสนได้เนาะบาท แหมแพงนะเรานะ怖いですね <laughs> แพงすごいはいあ
น่าสนุกอ๋อ
ありがとうございます。
はい、ウリちゃんもらいます
でももう、ウリちゃんはもう
ウリちゃんありがと
ね。
疲れてるかな。
う。
よいしょ、ウリちゃんおいで。
ありがとうございます。あ、も
よいしょ。
อ๋อ
う、ウリちゃん。
อ๋อありがとう。
ありがとう。
はい、ウリちゃん戻るよ。
ใช่
เนี่ยค่ะウリจังไปแล้วเหลือตัวนี้
あと、チロちゃん乗せてるお姉さん、
はい。
うんちされました。
えー、จริงเหรอ
おめでとうございます。
じゃあ私もちょっとのちょっと今
จริงเหรอ 嘘嘘
ไม่เอาละ
嘘
うんちされてますよ、ここ。
あ、これこれ私もちょっと
<laughs>
あ、ちょっと
お姉さん心配になりますね。
จริงเหรอ
ちょっと心配になります。ちょっと
อ๋อ
เอาおめでとう
แต่
おめでとう。
ขอบคุณค่ะ
おめでとうคาซึมิจัง
ขอบคุณ ค่ะ
โชคดีแล้วนะ
โชคดีค่ะ
คาซึมิจังไปซื้อลอตเตอรี่เลย
อ๋อใช่โอเคโอเค
ไปซื้อลอตเตอรี่เลย
ไป ไปซื้อลอตเตอรี่ค่ะ
すごい。
อ๋อโอ้
拭きますね。
はい複雑な気持ち
นี่เขาก็ช่วยเช็ดให้นะคะ
ใจดีและ
ยินดีด้วยนะคะโอเมเดโตโกไซมัส
ดีใจอ่ะขอบคุณค่ะ
เราแอบเอาออกก่อน
อ๋อ 嬉しいけど複雑
กลัวตกไม่ยอมไปเฮ้ยคาซุมิจังนี่เขาติดใจคาซุมิจังแล้วนะไม่ยอมไป
下ろしましょうか。
ไม่ใช่
はーい。
ไม่ยอมไป
ありがとうございました
よいしょ。
โอ้
ちょっと帽子後で拭きますのでね。 <laughs>
จริงเหรอโอ้ย
เมื่อกี้เมื่อยแขนเลยอ่ะ
สุดยอดขี้
สุดยอดคาซุมิจัง
ขี้เยอะ
รางวัลที่หนึ่งแน่ๆ
อ๋อใช่อืม
ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะได้รับประสบการณ์สนุกๆอย่างนี้
อืม สนุกมากค่ะแล้วก็โชคดีมาก <laughs> ใช่
ก็มาได้ที่ ใช่ใช่โชคดีมากนะคะก็มาได้ที่ร้านที่นี่ชื่ออะไรคะ
ใช่ FUKUROの店ค่ะ
นะคะร้านนกฮูกที่นี่นะคะก็
ใช่
อ่าห้าสิบนาทีเท่าไหร่นะกี่เยน
อ่ะせんごひゃくえんผู้ใหญ่
นะคะ สำหรับผู้ใหญ่ หนึ่งพันห้าร้อย เยนสำหรับเด็กนะคะก็แค่
ค่ะ
หนึ่งพัน เยนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เซนเท่านั้นนะคะพันเยนนะคะก็มาได้ที่นี่เกียวโตเนาะสนุกมาก
อื มใช่ สนุกมากๆค่ะ
นะคะแต่ต้องอย่าลืมจองล่วงหน้าก่อนเพราะว่าเขาแบบฮิตมากนะคะ
อืม
popular มากที่นี่
อืม
นะคะโอเคคาซึมิจังเดี๋ยวไปซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะแน่นอนค่ะ
โอเคงั้นรีบไปซื้อเลยเดี๋ยวจะซื้อตามนะคะโอเค
<laughs> เย่ ค่ะ เย้
ค่ะ
ค่ะ